สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนะครับผมโค้ดเนี่ยโค้ดตัวนี้จะแจก reroll 10 reroll นะครับผม เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับในการใส่โค้ดนะครับต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ แล้วก็เป็นเซิร์ฟ V ของตัวเองนะครับผม นี่เลยนะครับก็จะเป็น 2x update 0 high นะครับผม ใส่ตามนี้เลย ก็จะได้ 10 reroll นะครับผม นอกจากจะแจก reroll นะครับ 10 reroll เนี่ย ตอนนี้เกมได้ประกาศออกมาแล้ว ว่าตัวมัดเนี่ยกับตัว ลับเนี่ยในประตูเนี่ยจะหาไม่ได้นะครับ พวกยูตะรีอัตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับตัวลับตัวโปอาอย่างเงี้ย ก็คือจะเริ่มหาไม่ได้ละ นี่ ก็คือจะเริ่มหาไม่ได้ละตัวพวกนี้ ทีนี้เขาก็เลย ออกอัปเดตมาเป็นคูณ 2 การ drop นะครับ เป็นการ drop ของตัวละครของ Portal แล้วก็ตัวมัดนะครับผม ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่ามัดหายยังไงนะครับ ก็นี่เลยครับมาที่ตู้ 2 นะครับ แล้วก็กด summon ที่ตู้ 2 นะครับ แล้วมือใหม่นะครับที่สงสัยว่าเอ้าแล้วผมจะสุ่มตู้ 2 ได้ยังไงอะครับ ก็ต้องเล่น ด่านนี้ครับผม ต้องเล่น story นะครับให้ถึงด่านนาแม็กนะครับ นี่ เอาให้จบด่าน Hollow ก็ได้ จบแค่ถึงด่าน 6 แล้วมาขึ้นนาแม็กด่าน 1 แค่นี้ ก็คือสามารถที่จะ สุ่มตู้ 2 ได้แล้วนะครับ นะ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดีกว่า ID นี้ก็จะเป็น ID รองผม เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเกลือไหม ก่อนที่จะสุ่มนะครับ แนะนำให้ลองไปกดดูตั้งค่านะครับ แล้วก็กดที่ Auto Sell นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องมาลำบากขายตัวพวก rare epic อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง สุ่มกันดูดีกว่า ด้วยงบอยู่ 64,000นะครับ ไป เกลือนะฮะ3 roll แล้ว อ๋อ ได้ mythic มาตัวหนึ่ง แต่มันเป็นการันตีอะเนาะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า เราจะได้มาร์ชกันไหมครับ คือบางคนนี่หมดกับมาร์ชนี่เป็นหลายแสนอยู่นะ แขนก็ไม่ได้จับนะ เกลือครับเกลือ ยามิ รีเจน ปู่ยามะ ยามิ อ้าวได้ Celestial มาเฉยเลยนะครับไม่ใช่การันตีด้วยเฮ้ย2ตัว โอ้โหโดนตีจัดเฮ้ย เวอร์มาก3ตัว <laughs> ดวงดีเกิน แต่คืออยากได้มัดไง มัดผมมาได้แล้ว โอ้โหเหลือ 45,000 แล้วครับจาก 64,000 ยาวๆครับยาวๆโอ้โหเกลือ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  ยังคงเกลืออยู่ Celestial มาครับ 35,000สุดท้ายครับ หรือผมจะเก็บเพชร ไว้สุ่ม อัปเดตหน้าดี <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปสุ่มตัวหลักให้ดูดีกว่าอันนี้คือตัวรองนี่ไม่เป็นไร29,000แล้วครับ เกลือเกลือ Celestial การันตี ยังคงเกลือต่อ เนื่องแบบต่อเนื่องจริงๆ 25,000สุดท้ายครับ ยามะ ไปเรื่อยๆเลยครับยามิ ยามิ ไม่ได้อยากได้โว้ย มาส นี่มัน drop คูณ2จริงปะเนี่ย ได้ Celestial มาอีกแล้ว เธอมีอยู่จริงหรือเปล่ามัส ยังคงเกลืออยู่นะครับไม่มีวี่แววว่าจะโผล่มาเลย Celestial ยังไม่การันตีได้ Celestial บ่อยเหมือนกันนะ 8,000สุดท้ายครับ เกลือครับ น่าจะไม่ได้นะผมว่า แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า ID หลักผมได้ไปแล้ว <laughs> ก็หมดไปเยอะอยู่ ID หลักผมเนี่ย โอ้โหเกลือ เกลือเรียบร้อยครับหมดเป็นที่เรียบร้อยครับเหลืออยู่400กว่า ก็เป็นยังไงบ้างครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครได้ มาสที่กี่เพชรนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมจะได้รู้ว่าผมไม่เกลืออยู่คนเดียวหรือแบบ คนอื่นเนี่ยทุกคนเนี่ยโชคดีกว่าผมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็บ๊ายบายสวัสดีครับ